คลิปนี้นะคะจะมารีวิวเครื่องดื่มในร้านสะดวกซื้อที่จีน เมนูไหนที่ควรกิน เมนูไหนที่ไม่ควร เริ่มกันเลย อันนี้คือเป็นนมมะพร้าวอ่ะ รสชาติดีมาก ทานแล้วแบบกลิ่นกลิ่นหอมของมะพร้าวอ่ะขึ้นจมูก อันเนี้ยแนะนำ และตัวนี้นะคะ อันลองเอามาผสมกับมัทฉะค่ะทุกคน มันหอมหวานอร่อย หอมกลิ่นมะพร้าวมากๆเลยค่ะ หากใครชอบทานมัทฉะแล้วก็กลิ่นหอมของมะพร้าวนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำสับปะรด มาชิมกันดู โอ้เป็นซ่าด้วยนะ แบบซ่า อืม มันก็สับปะรดอะแต่ซ่าซ่าถามว่าอร่อยไหม มันก็อร่อยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีกลิ่นแบบสับปะรดจ๋าขนาดนั้นนะ ต่อไปน่าจะเป็นมะพร้าวอะโวคาโดมั้ง ชิมกัน หอมมะพร้าวอีกละ แต่ว่าไม่ค่อยได้กลิ่นอะโวคาโดเท่าไหร่ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะ แต่ว่าถามว่าซื้อซ้ำไหม ไม่ซื้อจ้ะ lemon tea แพ็กเกจน่ารักมาก แล้วจะบอกว่าอร่อยด้วย ถ้าหากว่าใครชอบแนวชาลิปตันอ่ะ อันเนี้ยเป็นตัวเลือกที่ดี อร่อยมากๆ ตัวเนี้ยเป็นฝรั่งชมพูนะ แล้วก็มะพร้าว ชิมกันดู อืม อันนี้ดีมาก หอมมะพร้าวแล้วก็หอมกลิ่นฝรั่ง อันนี้อร่อย ดีกว่าไอตัวที่เป็นมะพร้าวอะโวคาโดอ่ะ อันนี้อร่อยมาก ชอบ Starbucks Cheese Latte อันเนี้ยอร่อยทุกคน คือมันนัวมาก หอมกาแฟแล้วก็หอมกลิ่นชีส คืออร่อยกว่ายี่ห้อคอสตากับเนสกาแฟอีกนะ อันเนี้ยใครสายกาแฟต้องลอง ลองให้ได้เลย อร่อยจริงๆ ซีร้อยรสเกรปฟรุต กินแล้วรู้สึกว่าเหมือนกินสบู่อะทุกคน ไม่อร่อย <laughs> ไม่ได้เรื่องเลย รสชาติประหลาดมาก มันก็หวานแหละ แต่ไม่ได้แบบ คือมันไม่อร่อยอะเออ ไม่ผ่าน อันนี้ไม่ผ่าน ตัวนี้อีกแล้ว ตัวเนี้ยเป็นรสองุ่น ตัวเนี้ยจะหวานกว่าตัวที่เป็นเลมอน กลิ่นองุ่นจะออกแรงกว่า หวานกว่า ถามว่าซ้ำไหม ไม่ซ้ำ ตัวที่เป็นเลมอนอ่ะ อันนั้นอ่ะ โอเคกว่า คอสตาชาพีช หอมกลิ่นพีชที่เป็นแบบชานมหอมกลิ่นพีช ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นแต่กลิ่นหอมดี ซื้อซ้ำไหมก็อาจจะซื้อซ้ำเพราะว่ามันเป็นแบบชานมหอมกลิ่นพีชประมาณเนี้ย
日々の中であなたの言葉さ。